ค่ะเรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ แล้วก็น้องๆ นะคะ สาขาบริหารการศึกษาทุกคนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็จะมาพูดถึงเรื่องคู่มือการปฏิบัติงานนะคะของศึกษานิเทศ ซึ่งศึกษานิเทศนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งนะคะ ที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนาแล้วก็ขับเคลื่อนการนิเทศในสถานศึกษาค่ะ ค่ะสำหรับท่านแรกนะคะ ขอเชิญพูดถึงเรื่องของแนวคิดค่ะในคู่มือการปฏิบัติงานของศึกษานิเทศค่ะ
แนวคิดนะคะในการปฏิบัติงานของศึกษานิเทศนะคะ เนื่องด้วยว่าสำนักงานเขตของเรานะคะเป็นกลุ่มที่ดำเนินการเกี่ยวกับการนิเทศการศึกษาวิเคราะห์วิจัยติดตามและตรวจสอบการประเมินผลพัฒนาระบบการบริหารและการจัดการศึกษานะคะเพื่อให้สถานศึกษามีความเข้มแข็งในการบริหารและการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพเท่าเทียมกันโดยยึดโรงเรียนเป็นฐานนะคะส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายของการศึกษาในงานตามภารกิจของกลุ่มนิเทศค่ะ การจัดการศึกษาที่มีศึกษานิเทศนะคะแต่ละคนรับผิดชอบเนี่ยจะต้องทำตามกรอบงานที่ได้รับมอบหมายจึงต้องมีคู่มือในการปฏิบัติงานของแต่ละคนค่ะ
ค่ะสำหรับส่วนที่สองนะคะก็จะประกอบด้วยวัตถุประสงค์ค่ะซึ่งวัตถุประสงค์ในการทำคู่มือการปฏิบัติงานของศึกษานิเทศนะคะหนึ่งค่ะเพื่อใช้เป็นคู่มือในการปฏิบัติงานของศึกษานิเทศในการปฏิบัติราชการในฐานะของบุคลากรกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาค่ะสองเพื่อพัฒนาระบบการปฏิบัติงานของศึกษานิเทศให้มีประสิทธิภาพและสามารถดำเนินการบรรลุวัตถุประสงค์ได้ตามเป้าหมายค่ะและสามนะคะเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินการประสานงานส่งเสริมสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่งของศึกษานิเทศค่ะ
ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนที่สามนะครับก็คือบทบาทหน้าที่ของศึกษานิเทศนะครับซึ่งจะกล่าวถึงหน้าที่และความรับผิดชอบของศึกษานิเทศนะครับก็จะมีอยู่สามด้านด้วยกันนะครับก็จะคือ เอ่อ ด้านการนิเทศการศึกษาครับด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาแล้วก็ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพครับซึ่งจะต้องบูรณาบูรณาการทั้งสามด้านนะครับให้เชื่อมโยงกันแล้วก็สอดคล้องกันครับ ครับผม
ครับสำหรับขอบเขตการนิเทศนะครับ ก็จะมีด้านที่หนึ่งคือการจัดการเรียนการสอนนะครับ อาจจะเป็นการนิเทศการจัดทำแผนการเรียนรู้นะครับ ด้านที่สองด้านหลักสูตรแล้วก็แผนการเรียนรู้นะครับ ด้านที่สามด้านการพัฒนาครูแล้วก็บุคลากรนะครับ ด้านที่สี่ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษานะครับ ส่วนด้านที่ห้าเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ และสุดท้ายเป็นเรื่องของ จริยธรรมและคุณธรรมในวิชาชีพนะครับ แต่ขอบเขตนะครับอาจขยายหรือปรับเปลี่ยนได้ตาม นโยบายหรือ ยุคสมัยก็ได้นะครับ
ค่ะสำหรับต่อไปนะคะก็คือกระบวนการนะคะในการนิเทศของศึกษานิเทศนะคะ ไม่ว่าเราจะทำการใดๆก็แล้วแต่นะคะลำดับแรกเราจะต้องมีการประชุมวางแผน แล้วก็สำรวจความต้องการนะคะ สิ่งที่เราอยากจะปรับปรุงหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะพัฒนานะคะ บางครั้งเราก็จะใช้การ สวอต หรือบางครั้งเราก็จะออกแบบแผนหรือกลยุทธ์ หรือว่ามาประชุมกันว่าในการนิเทศครั้งนี้นะคะ เราจะนิเทศเพื่ออะไรนำไปใช้อะไรนะคะ ต่อมานะคะหลังจากที่เรามีการประชุมกันแล้วนะคะ เราก็จะต้องออกแบบแผนนะคะ เพื่อใช้ในการนิเทศของศึกษานิเทศนะคะ ซึ่งในแผนเนี่ยก็จะต้องประกอบไปด้วยของวัตถุประสงค์ แนวทางรวมไปถึงสิ่งที่เราอยากจะวัดอยากจะประเมินนะคะ ต่อมาในขั้นตอนที่สามนะคะ เครื่องมือนะคะที่จะใช้ในการนิเทศนะคะ บางครั้งอาจจะเป็นแบบ checklist หรือบางครั้งอาจจะมีรูปแบบหลากหลายนะคะ ที่มีการนำเสนอไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ต่อมานะคะขั้นตอนต่อไปก็คือแต่งตั้งคณะทำงานนะคะ ในการรับผิดชอบส่วนต่างๆนะคะ ในการนิเทศ และสุดท้ายก็คือการสรุปผลหลังการนิเทศเพื่อนำไปสู่การปรับปรุงหรือพัฒนาเป็นวงจรต่อไปค่ะ
สำหรับขั้นตอนสุดท้ายในการทำคู่มือในการ การปฏิบัติงานของพวกเรานะคะ ก็จะมีการติดตามและการประเมินผลสำหรับการติดตามและการประเมินผล พวกเราก็จะสามารถทำได้แบบหลากหลายรูปแบบ อย่างเช่น การลงพื้นที่ไปสังเกตการเรียนการสอนในห้องเรียน ให้คำแนะนำแก่คุณครู และมีการวัดและการประเมินผลการเรียนการสอน เสร็จแล้วพวกเราก็จะมีการพัฒนาคุณครูทั้งในด้านการจัดอบรม สัมมนา หรือเวิร์กช็อปเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการของคุณครู ต่อไปก็จะมีการจัดทำการจัดทำหลักสูตรและสื่อการเรียนรู้ เพื่อเป็นการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การจัดทำสื่อการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน สุดท้ายเลยก็จะมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ อาจจะเป็นการสร้างเครือข่ายระหว่างสถานศึกษา และหน่วยงานต้นสังกัดหรืออื่นๆสำหรับสุดท้ายก็จะมีการรายงานผล พร้อมทั้งเป็นรายงานและเผยแพร่ต่อหน่วยงานต้นสังกัด และก็รายงานให้กับสถานศึกษา รู้และทราบความก้าวหน้าของตนเองค่ะ
ค่ะสำหรับ ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ